ยาโลสวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับ Kuhaku ในเกม Warship Girls8 นั่นเอง วันนี้นะคะ Kuhaku ได้ ว่าไงเดียคือมีคนบอกว่า ขอเป็นเพื่อน แล้วก็เลยอยากจะให้ใช้วีวีไปสู้กับกองเรือของเขาดู ก็ ชื่อ YouTube เขานะคะ รู้สึกจะชื่ออะไรนะฟันอะไรคุงวะแป๊บนึงจำไม่ได้แล้ว ขอโทษด้วยค่ะ โอเคค่ะ ก็เขาบอกว่าเขาอะเล่นวาชิปเหมือนกันก็เลยแอดมา วันนี้ Kuhaku ก็เลยจะไปท้ารบกับเขานะคะ นี่ FCR RunKung ฟันคุงอะไรเรา A นะคะ ท้าทาย เขาจะให้ท้าทายกับ DD ทั้ง 6 ตัวที่ remodel แล้ว ซึ่งตัวคุบีบียังไม่รีเลยสักตัวเดียว มา สู้ๆนะเพื่อน <laughs> เราเป็นกำลังใจให้ มาก็เสียเปรียบเลย แล้วทำไมมันเขียนว่าบัฟ <laughs> อ๋อ มันบัฟพลังให้กันใช่ปะ เสียเปรียบเลย มาปุ๊บเสียเปรียบเลย เย้ แปะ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  What the hell เรือหายไปไหน <laughs> ร้องไห้เหรอ โอ้โห พี่ครับ ไม่ชนะหรอกครับอย่างนี้ ผมพลาดแล้ว ที่ไปตอบรับความรู้สึกของเขา <laughs> โชว์กากให้ดูเลยนะจุดๆนี้ เพราะเราตั้งปณิธานไว้ว่า ถ้าดอเรียยังไม่ remodel ตัวอื่นก็จะไม่ได้รีเด็ดขาด มีคนบอกว่า เพื่อนอย่าไปตั้งปณิธานไว้อย่างนั้นสิ คนคนนั้นก็คือย่าแนนนั่นเอง บอกว่าอย่าตั้งปณิธานว่า remodel ให้ภรรยาตัวเองเท่านั้น ถ้าเกิด ดีให้ตัวอื่นก่อน มันจะดีกว่าไหม ก็เราอยากรีให้ น้องดอเรียก่อนนี่นะรู้สึกจะตายซะแล้ว <laughs> รัวๆเลยค่ะ ร้องไห้ไปสายทาน เย้ตายแน่เลย ตายแน่เลย ตายแน่เลย รู้สึกว่าคนนี้เขาจะทำช่องด้วยนะคะ มีคนกดซับอยู่7คนก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะคะ หรือว่าจะกดซับให้เขา ด้วยก็ดีนะ ซึ่งตอนนี้น่าจะตายหมดแน่นอน ยกแก๊งเลย ผมกราบขออภัยอย่างสูง ขอบคุณที่ทำให้ level up ด้วย เยี่ยมเลย โอเคค่ะ อัดไป3นาทีเราจะทำอะไรต่อ เราก็ไปบุกซิลิก้าต่อสิคะรออะไร แล้วก็ท้าทายต่อเลย อ้าว นางซ่อมเรืออยู่ แล้วก็ไปซ้ำเติมสิคะ โอ้โห เร็วมาก เร็วกว่านี้มีอีกไหม นะคะ ไหนๆแล้วเราก็มาแล้ว ก็เอาให้ถึงที่สุดแล้วกัน นี่ก็เหมือนจะไม่รอดเหมือนกัน รอดอยู่นะ ทางนู้นเขาเสียเปรียบจะตายดูสิ เขาไม่ได้ซ่อมเรือเลย แล้วทำไมไม่ซ่อมเรือ เฮ้ย ปาดเหงื่อ แปะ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  เป็นการซ้ำเติมที่แบบชั่วร้ายมาก แล้วต่อจากนี้เราจะทำอะไรต่อ ครูก็ไม่รู้เหมือนกันจะทำอะไรต่อสร้างเรือเหรอ มีอยู่อันเดียวอะ อยากสร้างคากะไม่ได้คากะสักทีเนี่ยจะเป็นบ้าตายแล้วเนี่ย <gasps> ได้ยัง ได้ยัง โอ้ยคากะบ้านดิ อัพแป๊บ <gasps> ชาติไหนเราจะได้คากะ มีใครมีสูตรที่แน่นอนบ้าง ทำไมสร้างทีไรไม่ได้ทุกทีเลย แล้วไงต่อ จากนี้เราจะทำอะไรเหรอ ไม่รู้สิ ไม่รู้จะทำอะไรดี คือซ้อมรู้ก็ซ้อมหมดแล้วนะ ดูสิ ซีหมดเลย <laughs> น่าเกลียดที่สุด ไม่รู้จะทำอะไรแล้วค่ะ ณ จุดนี้ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืม สะดุด เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เลย วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดี kuhaku ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย